โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมโบ_ช่วงล่าง วันนี้ก็เดี๋ยวพามาให้ดูว่าทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเครื่องเจ้าแคนเตอร์นะครับ มาบอกว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็คือปั๊มโซล่าเอาไปเช็คเนาะส่วน หัวฉีดก็เช็คเหมือนกัน ส่วนลูกในลูกเดิมนะครับ อันนี้ขัดทำความสะอาดใหม่นะครับ ทั้งหมด4ลูกใช้ลูกเดิมแต่แหวนใหม่ เปลี่ยนแหวนใหม่เปลี่ยนชาร์ปใหม่เปลี่ยน ชาร์ปอกชาร์ปก้านกันรูนเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วทีนี้ผมจะมาเล่าอะไรให้ฟังเนาะ ไอตัวนี้เป็นชาร์ปเก่านะครับ นี่ชาร์ปเก่า ชาร์ปปกตัวเก่านะครับ ตัวเก่าเป็น standard เนาะ ให้ดูอะไรนี่ ของเก่าเป็น standard มองเห็นไหมเอ่ย แม้ standard STD เห็นไหม เห็นไหม STD เห็นอยู่ตรงนี้นะนิดนึงพอดีกล้องมันไม่ซูมนะ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ปัญหาตรงนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวรถเลย นะครับ ที่มันหลวมนะครับ ที่มันหลวม มันเป็นเพราะว่ารอบก่อนเขาเอาไปทำเครื่อง แล้วเอาไปเจียข้อนะครับ เนี่ยฮะ เอาไปเจียข้อมา เจียข้อนี้มานะครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนชาร์ปนะ ชาร์ปถ้าจะเปลี่ยนต้องเป็นไซส์25นะครับ จากเดิมที่เคยเป็น standard คือตัวนี้นะ แต่เขาไปเจียเขาไปทำเครื่องมารอบนั้นประมาณ4ปีที่แล้วหรือ5ปีที่แล้วก่อนจะโควิด นะครับ ก่อนจะเข้ามาให้ผมทำอีกรอบหนึ่ง คือการเปลี่ยนแหวนนะกับลูก ขั้นแรกเลยตอนที่เลือกออกมาลูกสูบไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ไม่ได้เอะใจเปลี่ยนแค่ลูกเปลี่ยนแค่แหวนแค่นั้นเองนะครับ แล้วทีนี้มารอบนี้คือรื้อหมด เนี่ยผมก็วัดไม่ได้ว่ามัน standard หรือมันเป็นไซส์ไหน แต่เอาไปให้โรงกลึงเขาเช็คนะครับโรงกลึงเขาบอกว่า ข้อนี้เขาเปลี่ยนไซส์มาแล้ว เขาเปลี่ยนไซส์มาตั้ง5ปีที่แล้วนะครับ4ปี5ปีที่แล้วเนี่ยแต่ยังใช้ชาร์ป standard อยู่เห็นไหม มันใช้ได้นะ แต่หัวสูบบินนะครับ เพราะมันหลวมเยอะมันกระแทกขึ้นกระแทกลงข้อดีดีอย่างหนึ่งก็คือ ดีข้อเหวี่ยงไม่หักนะครับชาร์ปไม่ตาม นะครับ อันนี้ standard นะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ว่าเขาเจียมา5ปีที่แล้ว แต่เขาใช้เป็นข้อ ชาร์ป standard นี่ครับ อันนี้คือไซส์25นะครับ นี่25สังเกตดู นี่ไซส์25นะ นี่เห็นไหม มันจะแตกต่างกัน25จะหนากว่าเห็นไหม25อันนี้คือ25นะครับไอตัวใหม่นี่คือ25นะครับ อันนี้ standard จะหนากว่ากันหน่อยหนึ่งเห็นไหม เห็นไหม หลวมเยอะนะครับหลวมเยอะ เนี่ยไซส์25นะครับ เห็นไหมมันไม่เป็น standard แล้ว นะเห็นไหม มันไม่เป็น standard แล้วเป็นไซส์25นะครับเป็นไซส์แรกอยู่ นะชิบหายการช่างเลยนะทำอย่างเงี้ยนะ เจียข้อเขามาแล้วไปสั่งชาร์ปเป็น standard มาใส่เนี่ยมันไม่มีใครทำเขาหรอกมันไม่มีใครเขาทำกันหรอก นะครับ ดีแต่เครื่องเขาไม่พังนะเนี่ยเขาขับเองนะ ชิบหายเลยนะ แล้วมันมีหลายเคสนะครับที่ผมถึงบอกว่าให้เช็ค เวลาถอดอ่ะให้เช็คดูว่า ข้อไหนมันมีไซส์อะไรบ้างเพราะผมเคยเจอ บางข้อนะครับ standard บางข้อ25บางข้อ50คันเดียวใช้ชาร์ป3กล่องอ่ะ ชาร์ป3เบอร์จนผมต้องได้เปลี่ยนเป็นไซส์50หมดเลย นะครับ เพราะว่าเวลาเราซ่อมเวลาเราอะไรถ้าเราไปใส่ ชาร์ปผิดขึ้นมาเนี่ยคือจบนะผมเคยเจอคันเดียวในชีวิตนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นคันแรกในชีวิตเหมือนกันที่ ไปเจียข้อมา เป็นไซส์25แต่ดันใช้ ชาร์ป standard อยู่ บรรลัยเลยนะ ดีนะรถเขาไม่ชาร์ปตามนะเพราะว่ามันหลวมมันโยกได้นะครับมันโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลง ผมก็เอะใจอยู่เอ๊ะทำไมมันหลวมเยอะจังเขาว่าเพิ่งทำเครื่องมา ถ้าทำเครื่องมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ ชิบหายการช่างเลยสรุปอันนี้ก็เอาออกมาทำความสะอาดส่วนข้อเหวี่ยงนะเอาไปขัดนิดนึงขัดผิวนิดนึงนะครับเพราะมันลายนิดนึงนะครับ แล้วก็มีทำปั๊มเนาะเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาร์ปนะครับ แหวนก็อยู่นี่ เนี่ยหมดแค่นี้หมดแค่นี้หมดไม่เท่าไหร่หรอก รวมปลั๊กเกนหมดไปเท่าไหร่ประมาณ 6-7 พันนะครับแต่ว่าปลั๊กเกนเอาไปเปลี่ยนใหม่เพราะตัวนี้มันเป็นรุ่นซูเปอร์ไปแล้วนะครับปลั๊กเกนของแคนเตอร์จะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะมันมีหลายรุ่นนะครับมันมีหลายรุ่นมันมีแคนเตอร์34 33นะครับ34 33ไม่รู้มี35หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เป็น34แหละ34 33มานี้นะฮะ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้เครื่องของ JO นะอะไร JO มาหมดแล้วนะครับ อะไร JO อันนี้แหวนนะครับแหวนใหม่ครับของแท้นะครับสั่งแท้ แหวนแท้นะครับแล้วก็ชุดปะเก็นของ JO มีไม่เยอะเห็นไหม อันนี้ก็เป็นลูกยางฝาบนนะครับอันนี้ลูกยางฝาครอบวาล์ว นะครับแล้วก็มีพวก จิปาถะนะครับโอลิงแค่นี้แหละไม่มีปะเก็นนะครับพวกนี้จะไม่มีปะเก็นปะเก็นมีแค่ตรงท่อไอดี กับปั๊มน้ำนะครับอันนี้น่าจะเป็น oil นะครับตรงนี้น่าจะเป็น oil น้ำมันเครื่องนะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นแป๊บน่าจะเป็นแป๊บ น้ำมันเครื่องแล้วก็จะเป็นพวก อะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ นี่พวกนี้ท่อมีแค่นี้เองครับประมาณไม่ถึง20ชิ้น ถ้าเทียบท่อกับรุ่นอื่นนี่ก็คนละอย่างกันปลั๊กเกนมันมาในชุดนี้นะครับแต่ ปลั๊กเกนเขาอยากได้ของแท้นะครับไม่ใช่ปลั๊กเกนมันบางเกินไปนะครับสั่งสายฝาด้วยนะครับ ครับ ลูกปอกแหวนนะครับสลัก ชาบอกชาบก้านกระลูนเปลี่ยนหมดเลยนะครับคันนี้มีปัญหาเรื่อง น็อกน้ำนะครับน็อกน้ำเดี๋ยวรายละเอียดยังไง เวลาประกอบเสร็จถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ แต่ตอนนี้มันคร่าวๆอยู่คือเบียดที่กันมากไอ้ข้างหน้าใน เกียร์ลูกนั้นซ่อมนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เจ้าของรถเอาอะไรไปแล้ว เอาไปพอกแล้วไปกลึงราวนะครับ โอเคไม่มีอะไรมาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แบตมันร้อนแล้วครับผม โอเค กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย